มาแล้วครับ ยาแรงสุดๆ ที่จะใช้ในการจัดการกับบัญชีม้า นั่นก็คือชื่อซิมมือถือจะต้องตรงกับชื่อ Mobile Banking ถ้าเกิดว่าท่านไม่ปรับข้อมูลให้ตรงกัน ภายในวันที่ สามสิบ เมษายน หกแปด ท่านจะโดนระงับการใช้บริการ Mobile Banking ชั่วคราวได้นะครับ รายละเอียดเป็นยังไง MONAI Channel จะเล่าให้ฟังครับ วันนี้ สามสิบเอ็ด มกราคม หกแปด ส่งท้ายเดือน ทางรัฐมนตรี ดี อี คุณประเสริฐจันทรรวงทองบอกว่าจากการยกระดับความปลอดภัยการใช้งาน Mobile Banking เพื่อเป็นการสกัดบัญชีม้าที่เป็นเส้นทางก่ออาชญากรรม จากการที่กสทช.กับผู้ให้บริการโทรคมนาคม สำนักงานปปงแบงก์ชาติธนาคารเขามีการดำเนินการตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์ไปมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านหมายเลข เสร็จสิ้นไปตั้งแต่พฤศจิกายน หกเจ็ด เขาแบ่งเป็น สาม กลุ่มดังต่อไปนี้ครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีชื่อเจ้าของซิมกับ Mobile Banking ตรงกัน อันนี้คือปกติดีสบายใจหายห่วงได้ มีประมาณ เจ็ดสิบห้าล้านแปดแสนหมายเลข คิดเป็นร้อยละ หกสิบสามจุดศูนย์สอง กลุ่มที่สองครับ คือชื่อเจ้าของซิมกับ Mobile Banking ไม่ตรงกัน มีจำนวนประมาณ สามสิบล้านเก้าแสนหมายเลข คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบห้าจุดหกแปด แล้วกลุ่มที่สามครับคือไม่พบชื่อเจ้าของซิมไม่มีข้อมูล มีจำนวน สิบสามล้านห้าแสนหมายเลข คิดเป็นร้อยละ สิบเอ็ดจุดสองเก้า สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร นับตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกแปด เป็นต้นไป เดี๋ยวทางธนาคารครับ เขาจะดำเนินการแจ้งพี่น้องประชาชน ก็คือลูกค้าในกลุ่มที่สองกับสาม คือชื่อไม่ตรงกันกับไม่พบชื่อเจ้าของซิมไม่มีข้อมูลเนี่ย ผ่านช่องทาง Mobile Banking ของแต่ละธนาคาร ก็จะกระเด้งขึ้นมาในช่องทางการแจ้งเตือนหรือ notification นะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกแปด เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับการแจ้งเตือน ท่านต้องไปดำเนินการอัปเดตข้อมูลชื่อเจ้าของซิม และชื่อผู้ใช้งาน Mobile Banking ให้ตรงกัน ภายในเวลา เก้าสิบ วัน นั่นก็คือภายในวันที่ สามสิบ เมษายน หกแปด ครับ ความหมายก็คือว่าถ้าเกิดว่าท่านไหนได้รับ notification จาก Mobile Banking ที่ท่านใช้บริการอยู่ ท่านอย่าลืมเปิดดูด้วย แล้วจากนั้นท่านต้องรีบไปติดต่อเลยครับ ภายใน เก้าสิบ วัน ก่อนวันที่ สามสิบ เมษายน โดยไปติดต่อที่ศูนย์บริการค่ายมือถือที่คุณใช้บริการอยู่ นำบัตรประชาชนตัวจริงไปยืนยันด้วย ไม่อย่างนั้นคุณจะโดนระงับการใช้บริการ Mobile Banking ชั่วคราว แต่ว่าเงินในบัญชีคุณเนี่ยคุณยังปลอดภัยอยู่หายห่วงได้นะครับ ซึ่งช่องทางในการแจ้งเตือนเนี่ยทางธนาคารเขาจะแจ้งเตือนมาผ่าน Mobile Banking ของธนาคารโดยตรงเท่านั้น ไม่มีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนผ่านช่องทางอื่นๆ ที่ไม่ใช่ Mobile Banking เพื่อเป็นการป้องกันมิจฉาชีพหลอกลวง เพราะฉะนั้นจะไม่มีการแจ้งเตือนผ่าน เอส เอ็ม เอส จะไม่มีการแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ และอื่นๆ มีเฉพาะในแอป Mobile Banking ที่คุณใช้บริการอยู่ คุณอย่าลืมกดเข้าไปดูโดยเฉพาะตรงช่อง Notification การแจ้งเตือน ดูซิว่าธนาคารแจ้งเตือนมาไหม ว่าชื่อซิมกับชื่อ Mobile Banking คุณไม่ตรงกัน แล้วก็รีบไปติดต่อโดยด่วนเลยครับ ผ่านทางด้านของศูนย์ให้บริการค่ายมือถือที่คุณใช้บริการอยู่ แต่ขณะเดียวกันกรณีของประชาชนทั่วไป ที่ไม่ได้รับการแจ้งเตือนผ่านช่องทาง Mobile Banking ของแต่ละธนาคาร ท่านก็ไม่ต้องทำอะไรครับ อยู่เฉยๆ แล้วก็ยังคงสามารถใช้บริการ Mobile Banking ได้ตามปกติ แม้ชื่อเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์ จะไม่ตรงกับเจ้าของ Mobile Banking ก็ตาม เพราะเขามีการคัดกรองทำการ Cleaning Mobile Banking มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ขณะเดียวกันก็มีข้อยกเว้นเหมือนกัน โดยกระทรวง ดี อี กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้พิจารณายกเว้นในกลุ่มบุคคลดังต่อไปนี้ที่ชื่อไม่ต้องตรงกันได้ ข้อแรกก็คือเบอร์มือถือที่มีการจดทะเบียนในชื่อหน่วยงานราชการ หรือองค์กรที่ใช้โดยพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ จะได้รับการพิจารณาเป็นข้อยกเว้น และไม่จำเป็นต้องดำเนินการตามมาตรการนี้ กลุ่มที่สองครับคือลูกค้าที่มีความจำเป็นหรือข้อจำกัดเฉพาะ เช่น ไม่สามารถเปลี่ยนเบอร์มือถือได้ เนื่องจากข้อจำกัดทางกฎหมายหรือเอกสาร สามารถยื่นคำขอยกเว้น พร้อมเอกสารประกอบแสดงเหตุผลต่อธนาคาร กลุ่มที่สาม คือกลุ่มบุคคลในครอบครัว เช่น คุณพ่อคุณแม่ลูกพี่น้องปู่ย่าตายายคู่สมรสจดทะเบียน โดยจะต้องแสดงเอกสารความสัมพันธ์ต่อธนาคาร ได้แก่เอกสารที่ออกโดยหน่วยงานราชการ เช่น ทะเบียนบ้านสูจิบัตร ทะเบียนสมรส และเอกสารแสดงความเป็นเจ้าของเบอร์โทรศัพท์ เช่น ใบกำกับภาษี ใบเสร็จค่าโทรศัพท์ กลุ่มที่สี่ครับ นิติบุคคล ได้แก่บริษัทเอกชน หรือนิติบุคคลตามกฎหมาย กรณีที่ลงทะเบียนในนามนิติบุคคล และให้พนักงานในองค์กรใช้งาน จะต้องมีเอกสารรับรองจากบริษัทที่มีข้อความระบุชื่อ เบอร์โทรศัพท์ และอนุญาตให้ใช้เบอร์โทรศัพท์ผูก Mobile Banking ได้กลุ่มที่ห้า กลุ่มสุดท้ายที่เป็นข้อยกเว้น คือผู้ที่ต้องได้รับความดูแลตามกฎหมาย ได้แก่ผู้ไร้ความสามารถ ผู้เสมือนไร้ความสามารถ และผู้พิการ จะต้องนำเอกสารตามคำสั่งศาลแต่งตั้งผู้อนุบาล หรือเอกสารตามคำสั่งศาลแต่งตั้งผู้พิทักษ์ บัตรผู้พิการ หรือเอกสารที่หน่วยงานราชการออกให้ มายื่นแสดงต่อธนาคารนะครับ เพราะฉะนั้นย้ำนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกแปด เป็นต้นไป ใครได้รับการแจ้งเตือนมาผ่านช่องทาง Mobile Banking ย้ำเฉพาะช่องทาง Mobile Banking ช่องทางเดียวเท่านั้น เขาจะไม่มีการแจ้งเตือนผ่านช่องทางอื่นนะครับ ว่าชื่อซิมของท่านไม่ตรงกับชื่อ Mobile Banking ให้รีบไปดำเนินการปรับปรุงข้อมูลให้ตรงกันครับ ที่ศูนย์บริการค่ายมือถือที่คุณใช้งานอยู่นะครับ ภายในวันที่ สามสิบ เมษายน หกแปด ไม่อย่างนั้น คุณจะโดนระงับการใช้ Mobile Banking ชั่วคราวครับ ว่าแต่ว่ามีพ่อแม่พี่น้องท่านไหนบ้างไหมครับ ที่ชื่อซิมเบอร์มือถือกับชื่อ Mobile Banking ไม่ตรงกัน บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ